สวัสดีครับ อยู่กับผม Pockpack นะฮะ วันนี้จะมารีวิวการเปลี่ยนเซ็นเซอร์กลอง Roland SPD สามสิบ นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเช็คเซ็นเซอร์ตัวต่างๆนะครับ ซึ่งตัวที่มีปัญหาคือตัวซ้ายล่างนะครับ แต่ตอนนี้จะเช็คให้ดูตัวอื่นๆนะครับ มันยังใช้งานได้ปกตินะครับ พอตีไปนะฮะ ตอนนี้ตัวอื่นยังใช้งานได้ปกติ ตัวที่มีปัญหาคือซ้ายล่างตัวนี้ครับ ตีปั๊บ ตีหนึ่งตัวมันไปออกสองตัวซ้ายบนด้วยนะครับ มันไปออกสองตัวซ้ายบนนะครับ มันเสียนะครับ ตัวนี้นะครับที่มีปัญหา อ่า ตัวอื่นตีได้ปกตินะครับ ทีนี้ตัวมีปัญหาคือซ้ายล่าง เพิ่งเป็นเมื่อคืนเลยนะครับ เล่นเพลงสุดท้ายจบพอดีอยู่ร้านนะฮะ โอ้โห นะครับ ทีนี้พอเหยียบกระเดื่องนะครับ สภาพนะครับ พอเหยียบกระเดื่องปุ๊บ เหยียบกระเดื่องไปติดตัวซ้ายบนครับ สภาพ <laughs> เหยียบกระเดื่องปุ๊บนะครับ มันไปติดเซ็นเซอร์ตัวซ้ายบนเฉยเลยนะครับ แล้วก็ เหยียบ hi-hat ในปกตินะครับ hi-hat ไม่มีปัญหาอะไร เพราะงั้นมา เราจะทำการแกะมันออกมานะครับ โดยใช้ไขควงนะครับ เปิดฝาหลังนะครับ หงายท้องมันขึ้นมานะครับ แล้วก็แกะน็อตให้หมดทุกตัวเลยนะครับ รวมถึงตัวตรงกลางนี้ด้วยนะครับ ตรงกลางนี้ด้วยนะครับ ใครที่มีตัวขาตั้งก็แกะให้ครบทุกตัวนะครับ ทีนี้เปิดฝามาจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวเซ็นเซอร์ที่มีปัญหานะครับ แต่ละตัวก็จะมีจุดประจำของตัวเองในนี้ผมถอดมาแล้วนะครับ มันคือตัวนี้นะครับ ลองไล่สายดูดีๆนะครับ เสร็จแล้วก็ถอดสลักมันออกมานะฮะ พอถอดสลักออกมาปุ๊บเนี่ย ทีนี้ผมลองเอามาเช็คดูก่อนนะครับ ซึ่งตัวซ้ายล่างเนี่ยไม่ติดละ แต่ตัวซ้ายบนจะตีได้ปกตินะครับ นี่ตีได้ปกติ อ่า ตะกี้พอตีซ้ายบนเนี่ยมันไปติดตัวซ้ายล่างด้วยนะครับ ทีนี้เหยียบกระเดื่องนะครับ กระเดื่องก็จะใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นคลิกแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่ถอดเซ็นเซอร์ตัวปัญหาออกนะครับ ก็รู้เลยว่าเป็นตัวนั้นแน่ๆครับ hi-hat ปกตินะครับ เพราะงั้นในเมื่อมันเป็นตัวซ้ายล่างนะครับ เมื่อหงายท้องเนี่ยมันจะอยู่ทางขวาล่างใช่ไหม ทีนี้แกะไอ้ตัวนี้ออกด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้แกะนะครับ มันจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ ตัวนี้จะติดอยู่กับตัวฝาดำตัวนี้นะครับ เพราะงั้นแกะออกด้วยจะได้ทำงานสะดวกสะดวกนะฮะ เสร็จแล้วก็มาคว้านออกเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วที่ผมจะเปลี่ยน ซึ่งตัวซ้ายตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวตรงเนี้ยผมเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะ เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ สำหรับการคว้านนะครับ ใครมีอุปกรณ์อะไรที่สามารถจะคว้านพลาสติกตัวแข็งๆนี้ออกได้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยใช้เลื่อยนะครับ ใบเลื่อยนะครับ ที่แข็งๆหน่อยนะ มาคว้านมาตัดออกเลยนะครับ มาตัดออกเลยนี้ อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้คีมเนี่ยหยิบออกมาแล้วนะครับ หนีบหนีบมันออกมานะครับ เสร็จแล้วก็พอผมคว้านเสร็จเนี่ยเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ อ่าใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่นเศษฝุ่นออกนะครับ ออกจากเครื่องนะครับ มันจะได้สะอาดนั่นเองนะฮะ ก็เลยถือว่าเป็นการทำความสะอาดไปในตัวนะครับ แงะเครื่องออกมาแล้วนะครับ ก็เลยดูดมันเลยนะครับ สังเกตว่าตัวที่ผมคว้านเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นกลมๆนะฮะสามารถที่จะทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยใส่เข้าไปได้นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ไปดูต่อไปนะฮะ พอเราคว้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แงะมันออกนะครับ มันจะเป็นลักษณะกาวสองหน้าที่เป็นลักษณะวงกลม กาวสองหน้าจะเป็นวงกลม แล้วก็ค่อยๆใช้ไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับ ค่อยๆแงะมันออกนะครับ ทิ้งไปโลดครับ มันหมดประโยชน์แล้วนะครับ มันเสียนะครับ ก็สมควรแก่กาลเวลานะ ผมใช้มา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้อุปกรณ์นะครับ แงะกาวสองหน้าเศษที่เหลือออกให้หมดนะครับ ออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลว่าไอ้แผ่นเหล็กแผ่นที่มันเหมือนอลูมิเนียมอย่างเงี้ย มันจะเป็นรอยและกองจะเสียนะครับ มันเป็นเพียงแค่แผ่นรองเฉยๆนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ให้มันมีรอยน้อยที่สุดนั่นแหละครับ อย่าให้มันไปมีรอยขีดข่วนเยอะนะครับ มันจะไม่สวยนะ งานจะไม่สวย เพราะฉะนั้นใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม อะไรก็ได้นะ แต่ผมใช้ไขควงเลยนะครับ ค่อยๆแงะมันออกมาให้หมดนะครับ อันนี้ลักษณะภาพที่ทำไปแล้วสักพักหนึ่งนะ ผมก็แงะแงะมันออกไปเรื่อยๆ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนกาวสองหน้านะฮะ ค่อยๆใช้ความประณีตบรรจงใจเย็นๆนะครับ ในช่วงขั้นตอนนี้นะครับ ไม่งั้นแผ่นงานชิ้นข้างล่างมันอาจจะเสียหายหนักนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเสียง ตัวที่มีปัญหากับเสียงคือเซ็นเซอร์นะครับ ที่มันติดอยู่เท่านั้นเองนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อรู้สึกว่ามันสะอาดมากพอแล้วนะครับ ใช้ผ้านะครับ ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็คว้านให้กาวสองหน้าเนี่ยมันหลุดออกให้หมด เพื่อให้มันมีความเนียนนะครับ มีความเนียนความเรียบ ให้มันสะอาดนั่นแหละฮะ ให้มันเกลี้ยงให้มันสะอาดนะครับ เอากาวสองหน้าที่มันเหนียวๆออกให้หมด แล้วก็เอามือจับๆลูบๆดูนะครับ ว่ากาวสองหน้าเนี่ยมันหายหมดหรือยัง มันเนียนหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เนียนก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปที่ผ้า แล้วก็คว้านๆไปอีกครับ อ่า แล้วก็ลองเอามือลูบๆดูนะครับ มันเนียนหรือยังนะครับ ถ้าเนียนแล้วเราจะได้เอาเซ็นเซอร์แปะเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้อ่ะผมในในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมฉีดอีกนะครับ มันยังสะอาดไม่มากพอ ผมก็เลยคว้านไปอีกครับ อ่าสำหรับเรื่องการแหย่ของเราเนี่ยเราถนัดกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับ เอานิ้วไปแหย่ อ่ารูเสาไฟใช่ไหมครับ เรื่องการแหย่ของเราเนี่ยเราถนัดอยู่แล้วนะครับสำหรับชายเรานะครับ ต่อไปครับ ผมจะเอาเซ็นเซอร์นะครับ ที่ซื้อมาจากร้านทีละมิวสิกนะครับ ขอให้เครดิตหน่อยนะ ตัวละสามร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว ผมซื้อมา spare ไว้เลยนะครับ ผมซื้อมาเผื่อไว้เลยรู้ว่าวันหนึ่งมันจะเสียแน่ๆนะครับ เอาไปแปะตรงนี้นะครับ มันจะมีจุด mark อยู่สามจุดนะครับ ให้ตัววงกลมเซ็นเซอร์เนี่ยไปอยู่ตรงกึ่งกึ่งกลางพอดีนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ พยายามแปะให้มันตรงนะ ทีนี้ผมจะทำการแปะแล้วครับ ก็เล็งดีๆนะครับ ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ <laughs> แปะแล้วก็อยากให้มันแปะทีเดียวอยู่เลย เออลืมบอกนะ มันจะมีกาวสองหน้าก็แกะมันออกก่อนนะ สำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เล็งๆก่อนนะตั้งสมาธิดีๆ แล้วก็เล็งๆไว้นะครับ พอเล็งเสร็จปุ๊บอ่ะก็จับสายขยับนิดนึงก็ได้นะครับ เล็งๆให้มันตรงๆหน่อยนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นมืออาจจะบังนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ อ่าผมก็ทำการ อ่าตอนนี้แกะ กาวสองหน้าออกแล้วนะครับ กำลังแกะกาวสองหน้านะ สักครู่หนึ่งนะฮะ มันจะมีกาวสองหน้ามาให้นะ เหมือนกับ ไอ้พวกเทปกาวสองหน้านะครับ อ่าผมแกะออกเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เล็งแล้วผมก็วางลงไปนะครับ อาจจะไม่เห็นหน่อยนะ ผมก็พยายามเล็งแล้วก็ให้มันตรงกลางที่สุดนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่กลางเป๊ะๆไม่ต้องกังวลนะครับ เสียงมันออกอยู่แล้วครับ เซ็นเซอร์มันออกอยู่แล้ว เพียงแค่เราอยากจะให้มันตำแหน่งมันอยู่ตรงกลางจะได้ balance ให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาเล็งนิดนึง พอเราเล็งเสร็จแล้วนี่ผมแปะลงไปแล้ว เอานิ้วนะครับลูบๆเบาๆนะไม่ต้องแรงมากนะ เซ็นเซอร์มัน มันก็ไม่ถึงกับบอบบางหรอก แต่ก็ทำเบาๆหน่อยนะครับ เอานิ้วลูบๆขูดๆนะครับ รีดไปนะครับ ให้กาวสองหน้าแปะกับแผ่น ไอ้ข้างล่างที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ อ่า ค่อยๆรีดเข้าไปครับ นี่ครับ คือลักษณะของชิ้นงานที่แปะลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เอาสายครับ อ่า สายปลั๊กตรงเนี้ยไปเสียบที่เดิมนะครับ ตรงที่เราถอดออกมานะครับ เสียบแล้วก็ขยับดูดีๆให้มันแน่นหนานะครับ ให้มันชัวร์ๆอ่า เสร็จแล้วก็เก็บงานสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้อะไรเก็บเลยนะครับ ใช้หนวดกุ้งก็ได้นะครับ ใช้ อุปกรณ์อะไรก็ได้รัดเข้าไป ทีนี้ผมประกอบเสร็จคืนละ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ลองมาตีดู อ่า ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เจ้าปัญหานะครับ ซึ่งผมใช้มาสักพักเนี่ย ผมเริ่มรู้ตัวแล้ว ผมตี snare แล้วไอ้ตัวซ้ายดังเองเนี่ยรู้เรื่องแล้ว <laughs> อาจจะต้องเสียในสักวันแน่ๆ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เช็คทุกตัวนะครับ เซ็นเซอร์ไม่มีเพี้ยน ไม่มีตีเบิ้ลตี เอ่อ เพี้ยนเพี้ยนออกมากระเดื่องนะครับ ปกตินะครับ กระเดื่องปกติแล้วนะครับ hi-hat นะฮะ ปกติแล้วนะครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Pockpack เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ